ห้องนี้คือห้องอะไรคะ
ห้องนี้ห้องเรียกว่าสุริยนก็เหมือนที่ฝรั่งเศสพิพิธภัณฑ์ชื่อโอรังจูรีแล้วที่นี่เหมือนทำโอรังจูรีนะครับ
อืม ก็คือเหมือนกับจำลอง
ครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ออรังเจอรี่ที่ฝรั่งเศสก็คือเหมือนยกมาไว้ที่นี่เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วภาพที่เขาจะแสดงเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ที่นี่ ทำรีบอ ทำรีบอก็โมเน่ใช่ไหมครับโมเน่รี drawing ก็ภาพเยอะๆใช่ไหมครับแต่ว่าที่นี่โอรังอันนี้โอรังจูรีสุริยนใช่ไหมครับที่นี้เหมือนตังที่สุด ไกลตังที่สุดนะครับ
ก็คือภาพทั้งหมดในห้องนี้นะคะ ก็คือเป็นภาพที่โมเน่เขาวาดขึ้นมาเป็นวิวสวนหลังบ้านของเขานั่นเอง
อ่าใช่ครับ
และเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดอยากจะไปแบบไปชมอะไรเงี้ยเขาก็มีการเปิดบ้านให้เข้าไปดูสวนจริงได้อีกด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดภาพเหล่านี้เนี่ยของจริงก็คือต้องไปที่ออรังเจอรี่ที่ฝรั่งเศสนั่นเอง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
สวยมากแต่ละภาพ
ครับ
หลังบ้านเขาอลังการมากนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันบ้างแล้วกันค่ะ
ครับ
ในนี้มีห้องนอนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
นอนได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
จริงๆคือห้องนอนของใครคะ
<laughs> ห้องพินเซสปังโกห้อง
อ๋อ
ใช่ครับปังโก
ห้องของแวนโก๊ะจำลองมาเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เห็นว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เขา ตัดหูตัวเองด้วย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นเขาตัดหูตัวเองเพราะว่าเขาทะเลาะกับเพื่อนสนิทเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อโคเก้งครับ
อ๋อ
เหมือน drawing เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมต้องตัดหูกันด้วย
อืมเพราะว่าสองคนใช่ไหมครับคิดไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็สองคนก็เหมือน
ค่ะ อืม
drawing เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่า
ค่ะ
ดู drawing ใช่ไหมครับสองคนกับคิดไม่เหมือนกันตอนนั้นก็คุยกันคุยกันคุยกันใช่ไหมครับทะเลาะกันก็มีนะครับ
อื แล้วแบบว่ามีแบบแย่งผู้หญิงอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม อันนี้หัวตัดแล้วใช่ไหมแล้วก็
อ๋อตัดหูไปก่อนแล้ว
ข้าวแล้วก็หายผู้หญิง
ฮะ ห้องนี้เขามีชื่อเรียกด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่า
ใช่ครับ เรียกว่า Yellow House
Yellow House บ้านสีเหลืองเนี่ยแหละ
ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เห็นว่าแวนโก๊ะคือตั้งใจที่จะแบบสร้างบ้านหลังนี้มาเพื่อที่จะเป็นการเหมือนกับรวมตัวกันของเหล่าศิลปิน Impressionist
ใช่ใช่ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครสนใจเลยยกเว้นโกแกงคนเดียวเพื่อนสนิทของเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็น่าเสียดายที่สุดท้ายเขาก็ต้องมาทะเลาะกันมาผิดใจกันเรื่องความคิดที่ต่างกันจนสุดท้ายก็ต้องมีการตัดหูกันเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อารมณ์รุนแรงจริงๆนะคะอารมณ์ศิลปิน และนี่ก็คือห้องจำลอง Yellow House นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องอื่นกันบ้าง
โอเคครับครับ
นี่ Van Gogh Sunflower
ใช่ครับ
ก็เป็นอีก ภาพกลุ่มภาพหนึ่งที่ดังของแวนโกะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้มีเรื่องราวยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของดอกทานตะวัน
อ่า ทั้งหมดสี่ภาพนะครับ
จริงๆมีสี่ภาพ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งภาพหายไปไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
คือไม่มีใครรู้ว่าไอ้หนึ่งภาพที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปได้ยังไง
ใช่ใช่ครับตอนนี้ไม่รู้ครับ
อื ม ค่ะเออแปลกมาก
ใช่
แล้วที่น่าสังเกตคือจะมีลายเซ็นวินเซนต์เนี่ยอยู่เพียงแค่สองภาพนี้เท่านั้น
ใช่ครับ
ทำไมภาพนี้ไม่มีอะคะ
อือันนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าก็เวนโก้ใช่ไหมครับชอบอันนี้สองภาพนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ชอบตั้งนั้นก็ไม่มีเขียนชื่อนะครับ
อ๋อ โอ้ โอ้โหเขาบอกว่าเขาชอบสองภาพนี้เขาก็เลยมีการเซ็นลายเซ็นไว้ที่กระถาง
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แจกันสิเออต้องเรียกว่าแจกัน แต่ว่าเขาไม่ชอบภาพนี้แต่หนอนว่าภาพนี้สวยสุดเลยนะในสายตาของหนอนเนาะ
อ๋อ
เนาะ ซึ่ง เขาเล่าว่านะคะคือเหมือนกับ Sunflower เนี่ยดอกทานตะวันเนี่ย
ใช่ครับ
เขาอยากจะสื่อให้เหมือนเป็นเหมือนกำลังใจให้กับคนที่รู้สึกว่าแบบท้อแท้ในชีวิตอยากจะรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีความหวังเหมือนดอกทานตะวันที่มันจะสามารถเบ่งบานได้ในทุกๆเช้าที่มันเจอแสงอาทิตย์นั่นเอง
ครับ ครับ
คมคายค่ะอันนี้ แล้วก็สวยด้วย นี่ก็เป็นวิหารโรเอนนะคะที่ฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่โมเน่ชอบมากๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
2 ปีในการวาดภาพวิหารนี้ถึง
ครับ
4 ฤดูกาลเลยจะเห็นว่าเขาวาดแบบ
ใช่ครับ
1 2 3 4 สีก็จะแตกต่างกันตามฤดูกาลนั่นเอง
ใช่ครับ อืม
แล้วที่นี่ก็เลยทำการจำลองวิหารรูเอนมาไว้ที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะจริงๆอันนี้ก็ดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็สีภาพเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือน
ค่ะ
พอสีใช่พอ
ทำให้เป็นสี่ season
ใช่ซีซั่นด้วยนะครับแล้วก็เช้าไปเย็นก็ดูได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้สวยมากๆเลย
ใช่
อืม